วันเพ็ญเดือน12น้ำคะนองเต็มตลิ่ง เราชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอย
คนนี้เขาเด็กคนนี้เขาร้องได้ทุกเพลงนะครับ เดี๋ยวจะร้องพร้อมกันนะครับ เพลงแรกเอาเพลง ลอยกระทงก่อนนะครับ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมาลำวง ลำวงวันลอยกระทง ลำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ ปรบมือเก่งมากเลยเดี๋ยวเพลงหนึ่งนะครับขอจบไปแล้วนะครับ ใช่ครับผม
เอาเพลง
เอาต่อไปขอเพลงจับข้อมือไปถึงข้อศอกนะครับ จับ 3 4จับข้อมือไปถึงข้อศอก ย้ายแขนออกมาแตะหัวไหล่ เรามาเต้นตึงตึงตึงโจ๊ะตึงตึง
ทองปอนนี่นะ
เอามือไขว้หลังเพื่อไปข้างหน้า
ไป ด้า
เอามือข้างขวาออกมาฟ้อนลำ เรามาเต้นตึงตึง ตึงโจ๊ะตึงตึง ตัวไปเรามาเต้นตึงตึงตึงโจ๊ะตึงตึง จบไป2เพลงแล้วนะครับตบมือผู้ชมปรบมือหน่อยครับ เพลงต่อไปชื่อเพลงจ้ำมูมีนะครับ
บา
จ้ำมูมี เอา จ้ำมูมีหมูมกหมูมน หักคอคนใส่หนานกโอ
มีโมมีโอ
หนานกกดนาลิงนาลาย นาผีพายนายิกนายอม ยอมแยะ ไม่เตาะแตะน้ำทั้งต่อไก่ ต่อไก่แล้วเอาปากมาอม เอาสมล่มมาเกี่ยว เกี่ยวหวากแล้วขอฟักขอฟัน ไทยเวียงจันทน์ตึกแหเบียงซ้าย ง่ายออกตอกเขากำปึ๊บ ปึ๊บ
บัมบัมบัมแม่ บัมบัมบัม
อันนี้เราคราวนี้นาวาร้องเองอะนาวาร้องเอง
จบไปแล้วนะครับขอฟังแล้วครับ
เพลงนาวาร้องอ่ะ
จะไปประกวด The Voice อ่ะ
บัมบัม
เริ่มร้องเพลง
เพลง
ปั๊มปั๊มปั๊ม
ปั๊ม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 
ปั๊ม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 
เพลงที่นาวาชอบเดินทำร้องเองคนเดียว
เพลงไก่เพลงไก่ดิ
ไก่ไก่ไก่
ไก่เพลงเป็ดกาบกาบกาบ
กับกับกับ
เพลงเหมียวเหมียว
คุกแมวแมว
ไก่ร้องยังไงครับไก่
ไก่ไก่ไก่
ไก่รักไก่ไก่
หมูร้องยังไงหมูอุดอุด
พูด
เป็ดร้องยังไง
น้องพูด
กับกับ
กับกับ
เก่งมาก
นาวาร้องยังไง
นาวาร้องยังไง
โอ้โห
กับแก่
กับไก่
กับแก่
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 เต่าเต่าเต่า
เต่าเต่ากา
ค่ะ
น้องเคยเห็นเต่าหรือเปล่า
เต่า
เต่ามัน
วัง
ฮะ
เต่า
ซอนลาทีโดโดทีลาซอนฟามิเลโด โดเรมีฟาซอนลาทีโด
บอกเอายาใส่ของมาใส่
ไปว่าก็ท่องได้เนี่ยโดเรมีฟาซอนลาทีโดโดทีลาซอนฟามิเลโดท่องกำลังดิ
กำลังได้
ได้ไหมโดเตอร์ร้องท่องเสียงได้ไหมโดเร
เร
มี
วา
โดเรมี
พี
ร้านไม่เอาแล้วของร้าน
นั่นจะน่ารักเลย
ข้าวไหมยาย
เอาไปก่อนแล้ว
หมุนหมุนหมุนอู้ทะเลที่นี่กว้างยาวมากเลย ตอนนี้น้ำลดนะคะ เดี๋ยวก็กำลังจะทยอยขึ้นมาทีละนิด นี่บ้านพักของพวกเราวันนี้นะคะ รองรับได้ถึง 25 คนเลย ก็จะมีส่วนห้องพักส่วนคาราโอเกะส่วนโต๊ะสนุกนั่งเล่นสระว่ายน้ำสระเด็กสระผู้ใหญ่ แล้วก็ตอนนี้น้องนาวากำลังเล่นหาดทราย สวัสดีครับ เด็กๆครับ สวัสดีครับ อ้าว ไม่สนใจเลย นาวาครับ เล่นอะไรครับ
กำลังจับปูอยู่จ้า
จับปูเหรอ โอ้โห
จับ ปู
ได้ปูยัง
ตรงนี้
ได้ปูยังครับ
ครับ
<laughs> พี่นานา แล้วก็พี่แพรวา
ที่ไหนที่ไหน
สนุกไหมครับ นาวาสนุกไหมครับ
ได้อย่างเทียง
นาวาครับ สนุกไหม
ใช่
สนุกไหมลูก นาวาชอบไหม ชอบไหมครับ นู่นไปดูปูตรงนู้นเยอะเลย
เยอะ
ใช่ ย่า รูปู ปูรู <laughs> เนี่ยรูปูทั้งนั้นเลยเนี่ย ไม่กลัวหรอก ว้าว ลงน้ำไปเลยครับ ลงน้ำไปเลยครับ ว้าว
รอด้วย
<laughs> น้ำมันทำไมขุ่นนะ
เหม็นอะ
ฝนมันตกเขาบอกว่าน้ำมันก่อย น้ำมันขุ่น
ก่อนหน้านี้มันเป็นไข่
<laughs> เอาย่ากลับไปแล้ว
วาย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  เฮ้ย
ว่า เซเลยนะคนเดียว เขาเรียกคลื่น
ทำแบบนี้ได้ไงฮะ
เค็มไหม
มาเกาะพี่แล้วอ้าว
เอ้ยระวังระวังระวัง
เฮ้ยเพื่อนกูเอาโดนอีกแล้ว
หันมาวาไหม
เฮ้ยเพื่อนเราว่าเราโดนอีกแล้ว
เฮ้ยทำอะไรครับ งมทรายเหรอครับ
เกยตื้นอยู่ค่ะ
โอ้โห
เขาเริ่มมาที่ทะเลกันหมดแล้วนะ ดึงดึงดึงเห็นไหมคะทุกคน
มีพัตเตอร์พัตเตอร์ไปไหนเนี่ย
เตอร์ไหน
เตอร์น้องเธอไง
น้องเธอ
เธอก็อยู่ในห้อง
หนูไม่ได้ชื่อเธอ
เตอร์ไม่ได้เล่นกันเลยสิเนี้ย
เธอเล่นโทรศัพท์อยู่
เล่นกับนิชาที่รักอยู่
ที่รักทำไมมีหลายคน
ไม่ใช่ปามี่อ่ะปามี่
ว้าวสาวๆเดินไปดูเลยนะครับนู่นนะครับ ไปไกลมากเลยนะครับ <laughs> ดูพี่แพร
โอ้โหเพลงมาข้างหนึ่ง
มาเปิดเพลงให้เต้นหน่อย
โอ้ยแบตจะหมดแล้วค่ะ เฮ้ยตูดไม่ไหน คุณแพรคุณนาวาครับ แต่แบบแต่แต่แต่แบบแต่
แดบแทบ
ให้พี่เพวาทำให้ดูนาวาทำตาม
เราจะมาฝังนาวากันค่ะ
น้ำเขายิ่งไปไกลขึ้นเรื่อยๆ
เขาไปหลบถ่ายรูปไม่ให้ใครเห็น นาวาจะล้มหน้าทิ่มนะลูก
นาวาทำไมทำแบบนี้
เออเห็นเปล่า
เอ้ย
ไปไปไปเดี๋ยวสำลักน้ำ น้ำใสๆมีไม่เล่น
ไปเล่นน้ำใสกันไหม
ไปสระน้ำเขาขึ้นหมดแล้วน่ะ เต้นอะไรอ่ะ เพลงอะไรหรอ ฮะเต้นเพลงอะไร เต้นเพลงอะไรอ่ะ เต้นทิปเหรอ <laughs> นาวาเอนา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 ยืนข้างหลังแล้วก็ทำท่าอย่างเงี้ย <laughs>
ปั้นทรายเร็ว กวนเลย โอ้ย กวนนะว่าก่อทรายเร็วก่อทราย ก่อทรายขึ้นมา
เอาฝังไงฝังนาวาเร็วขุดหลุมฝัง เอาขุดหลุมก่อน นาวามาขุดหลุมก่อน
อ่ะเอาไว้ลึก
แม่ขยายตรงนี้ ขยายให้มันกว้าง
ถ้านาวาไม่ยอมนั่งใครจะนั่งเหรอทีเนี้ย พี่แพรนั่งเป็นตัวอย่าง
หนูนั่งเอง เหลือแค่หัวกันหมดเลย
เอานาวาดึงไป ดึงนี่ไป
เอาให้ลึกกว่านี้ ช่วยกัน พันหมาของเรา
เอาแล้ว ดีดไปไกลจัง
โอ้ชาติก่อนเขาเคยเป็นสุนัขพันธุ์ดีนะครับ เป็นสุนัขพันธุ์
หมาเคย อุ๊ยลุงอีทำให้มันเลอะ ลุงอีทำให้มันร่วงลงไปอีกเนี่ย
ให้มันกว้างๆให้มันกว้างออก เออ นาวามาเร็ว
เอาดูก่อนจ้ะ
เอ้ย
ถ่ายคู่สิผู้ชายเขาถือเรือผู้หญิงก็นี่
นี่พี่แพรวาลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
พี่แพรวาลงแล้วนะว่า
เอา
นั่งงี้เอาตูดลงเอาขาขึ้นดิ
ไปเอาไปลากไอ้อันเขียวๆมานี่ไป นะระวังนะเดี๋ยวน้องล้ม
ก็เหลือแค่หัวนะ
น้อยไป ของน้อง
ฝั่งหนูก็ได้ เลยนั่งเลย
ไม่เป็นอย่างที่คิดครับ
นั่งนั่งนั่งนาวานั่งเลยเดี๋ยวพี่นั่งด้วยนั่งด้วย อ่ะนั่งเลยนั่งนั่งนั่ง
ไม่เป็นอย่างที่คิดนะครับ
เก่งมากนายยิ้มก่อนยิ้มก่อน
กลัวทรายไหมเนี่ย
กลัวไหม
แปลว่าลงก่อนแปลว่าเอาทุกคนผมแปลว่าลงเอาตูดลง
ตูด
หันหัวหันขาไปทางโน้นขาไปทางโน้น
เอา ขาชี้โด่ขึ้นมา เอาตูดลงไป เอาขาชี้มา
นาวาช่วยกันนาวาช่วยกัน
เร็วตบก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 บ
ว้าวว้าวว้าว
ฝังพี่แพรเร็ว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 
เอาให้เหลือแค่หัว
เอาความไม่สนใจเลยวะ ความไม่เข้าใจเลยเนี่ย
เอ้ยอย่าอย่า
ทำเราต้อง
กี่บวม รู้
นาวานาวาดู
เอาวาดูพี่แพรดิ
เฮ้ยเป็นตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยพี่นาตัวอะไรอ่ะ โอ๊ย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยนาตัวอะไรอ่ะอย่าขยับ
เอาตูดมาดิ ลงขาด้วย
นาวางง
<laughs> นาวานั่งนาวานั่งเร็ว
พี่นาพี่นา ตัวอะไรอ่ะตัวอะไรนาวานอนนอน
<laughs> ตดใครตด
อย่าขยับสิแกจะไม่ความเต็มสติ แหง
ไม่ห่วงหนูเลยห่วงนาวา
<laughs> ไม่ห่วงหนูเลย <laughs> ย่ายายยังมองไม่เห็นแพรวาเลยมั้ง
เดี๋ยวถ่ายกันนะ
มามา
อยู่ให้เหยื่อคุดออก
เอาว่าจะไปหวานใส่หัวนะเออ
แค่วางลอยเกลือ
แต่ว่าป้อนอาหารพี่แพรหน่อย ป้อนอาหารพี่แพรหน่อยลูก พี่แพรหิว นาวา
นั่น
ป้อนอาหารพี่แพรหน่อย
ยาย
ก็เอาหัวลงหน่อยได้ ได้ไหมเดี๋ยวลุงเอาขยับไปให้เดี๋ยว
ว่านั่งทับหน่อย
โดนทรายค่ะ ว้า
นาวาทำอะไรอ่ะ
มันไม่ช่วย
อย่าขยับสิ แรงหมด มาทะเลนั่นนี่ที่เขาบอก
มาทะเล
ที่เขาบอกว่าต้อง ระวังการกินเนี่ยมันจะมาหาคนอ่ะไป
พี่แพรคันพี่แพรคัน
ไปลูกไป
ลูกนี้ข้างหลัง
ไปนะ นี่เซ่ ไปลูกไป
มันชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อเซ่เหรอ
อ้าวบอกให้ไปยิ่งมา
แล้วมันจะกัดหัวหนูเนี่ย
<laughs>
กัดหัว
เฮ้ย
ป้อนอาหารพี่แพรเร็ว ว่าป้อนอาหารพี่แพรสิ
ป้อนข้าวหน่อยป้อนข้าว
ว่าป้อนข้าวพี่แพรหน่อย นาวา นาวา เฮ้ย
ก็ว่าหูหนวก เอาลูก
เอาลุกเอาลุกเองได้ป่ะเนี่ย ดูพี่แพรพีชีพมาก
อาหารลาวาเร็ว
<laughs>
ไปแล้ว ลุย มา
เข้าไปอีกแล้ว
ไป
ต้องให้คนข้างในไล่ออกมา
เสะ จัดเลยพี่นก
ข้างในก็ ไล่ข้างนอกก็ไล่เลยไม่รู้จะไปไหน
ไปเลย ไป
มาไทยละบอนะ
ไปแม่
แม่มาเนี่ยมึงด่าหนูเนี่ย
ว่าดูสตาฟเหรอ
พี่นาล้างหน่อยลูกพี่นาเต็มทรายเต็มตัวเลยเดี๋ยวไปลงสระไอ้นี่เขา
วีเอาทางนี้เอาทางนี้ตรงนี้ทางนี้
ทางไหน
วีเอาทางนี้
ทางนี้ไปพี่นะ
แค่แว่นตาอยู่สิเด้อ
เอาแล้วสองตัวเอาแล้ว เอาเลย
พี่นากางเกงน่ะ พีทลาดกางเกงให้นานาหน่อย มันไม่มี หันหลังให้ป๊า หันหลังให้ป๊า นานาหันหลังให้ป๊าข้างหลังเต็มเลย เดี๋ยวไปเปื้อนสระเขาพอแล้วไป ไปลงได้ นาวาก็เหมือนกันล้างตัว แต่ว่าเต้นดิ มันเข้าไปในซอกกางเกงเหรอ โอ้ยพีท คนข้างหลังนี่
ทำไมอ่อนโยน
ยืนรอล้างอัดฉีดอยู่
ระวังขึ้นยัง
ขึ้นแล้วเดี๋ยวไปเล่นสระเล็กน่ะ
โอ้ยหัว
ล้างอันนี้ให้เขาหน่อย อ้าวมีเปนอนด้วยนะครับ <laughs> ทำไมเก่งอย่างนั้นอ่ะ <laughs> ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยสิ
เกิด กลัวเหรอ
<laughs>
อมยิ้มเหรอ เดึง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  ปามปามปาม
เวียนหัวไหม
เขาปล่อยหมาให้ออกมาได้ไงอ่ะ
เอา เอา
เอาน้ำแล้วเขาปล่อยหมาออก
อันนั้นมันเป็นหมาชาวบ้าน
เดี๋ยวมาเอานี่เร็ว เดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เอากับยายจ้อ เดี๋ยวมาเอานี่ ของใครเนี่ย เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เจอฝรั่งขี่นก
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
นะวะ
พี่โอ้ได้เลยพี่เดิน
บรรยากาศร้าน เทียนทะเล จ้า ค่ะ ร้านมีหลายมุมมาก ว่า มีมุมให้เลือกนั่งหลายมุมเลย มีเรือถีบด้วย คุณนาวาครับ คุณนาวาจะตกน้ำไหมครับ คุณนาวาครับ
เด็กเอาอะไรลูก
เด็กดูเมนูที่แพรวาเวียนหัว
ตำปูดองปะน้ำ
เจอน้ำแข็งไม่ได้เด็กคนนี้ เจอแข็งไม่ได้ เอาไปทำอะไรครับทำอาหารอ๋อ
น้ำ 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 น้ำ
สนุกไหม พอแล้วเอาไว้เติม ล้างจานเหรอ ว่าล้างจานเหรอครับ อะไรครับ เขาบอกว่าคันนี้ชำรุด <laughs> อยู่บนบก
เนี่ยเป็ดอะ
กว่าจะเอาเรือออกได้ก็ น่าจะหลายนาทีอยู่
อันเนี้ย
ไปยัง ให้ป๊าป๊าอุ้ม แม่จะเข้าห้องน้ำกินเมาเดินตกน้ำ กลับแล้ว เทียนทะเล นะครับ บ้านแล้วนะครับ เหนื่อยไหมนาวาไปเที่ยวมาเหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อย
เช้า เช้า
จะสนุกไหมอะ
ดุ
แล้วจะไปอีกไหม
ไม่
แล้วเหนื่อยไหม
เหนื่อย
<laughs> เฮ้ย
น้ำ
โอเคโอเคครับบ๊ายบาย
บาย
ครับสวัสดีครับ
ให้เขาเตรียม